เมื่อ สี่สิบสี่ ปีที่แล้วหนังเรื่องแม่ค้าตาหวานนางเอกสุพรรณสารเนื่องภิรมย์พระเอกทุนหิรัญทรัพย์ ผู้กำกับการแสดงคือคุณเทิดดาวไทย ใช้สถานที่ของตลาดรถไฟธนบุรี ต้องหยุดภาพนิ่งให้ดูนะครับเห็นไหมครับนั่นแหละครับสถานีรถไฟธนบุรีเดิมนะครับ ตลาดนี้แต่ก่อนจะอยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟธนบุรี ออกมาจากประตูรั้วของโรงพยาบาลศิริราชก็จะเจอตลาดแล้วล่ะครับ เป็นตลาดเดิมนะครับซึ่ง บางคนสมัยนั้นเรียกว่าศาลาน้ำร้อนบ้างศาลาน้ำเย็นบ้างแล้วแต่จะเรียกนะครับ เพราะว่ามีอยู่หลายตลาดติดต่อกัน แต่ว่านี่เป็นตลาดเดิมที่ใกล้ศิริราชที่สุด แล้วก็ใกล้ สถานีรถไฟธนบุรี ซึ่งเดิมทีก็อยู่ติดแม่น้ำนะครับสถานีรถไฟธนบุรี ตอนนี้สถานีรถไฟธนบุรีย้ายออกมาอยู่เกือบถึงถนน ถนนจรัญแล้วนะครับ เป็นสถานีรถไฟบางกอกน้อยแต่ว่าให้เรียกเป็นสถานีรถไฟธนบุรี หนังที่เกี่ยวกับแม่ค้าสมัยก่อนถ้าจะโชว์ว่าเป็นแม่ค้าเขาจะต้องถ่ายที่ ปากคลองตลาดนะครับ หรือไม่ก็ต้องที่ ตลาดรถไฟนี่แหละครับศาลาน้ำร้อนศาลาน้ำเย็น เพราะว่าคนดูดูแล้วจะรู้ว่านี่คือตลาดสดพอหนังเรื่องนี้เขาตั้งชื่อเป็นเรื่องแม่ค้าตาหวาน ก็เลยต้องมาสัมพันธ์กับตลาดคุณเทิดดาวไทยก็เลือกใช้ location ตลาดแห่งนี้แหละครับผสมกับตลาดอื่นบ้างนะครับแต่ว่าเฉพาะช่วง title นี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเดินเอากล้องถ่าย ตลาดซึ่ง ในสมัยก่อนเป็นตลาดสดพื้นจะสดสด <laughs> เปียกๆแฉะๆสมัยนี้เขาเป็นตลาดสดที่สะอาดก็มีนะครับ แล้วก็ปล่อยเพลงของคุณสุริยันส่องแสง ให้ร้องเพลงแม่ค้าตาหวานนะครับ นี่ผมก็นำภาพจากฉากไตเติ้ลนี่มาให้ดูเห็นไหมครับดูครับตลาดสมัยก่อน เออ ก็ก็ถึงเรียกตลาดสดครับเพราะพื้นมันสดสดหรือเปล่าหรือของสดสด เห็นสถานีรถไฟธนบุรีอยู่ด้านหลังอีกแล้วครับนู่นครับสถานีรถไฟ เดี๋ยวหมดฉากไตเติ้ลแล้วก็จะมีอีกบางส่วนนะครับที่เป็นฉากที่ถ่ายที่ ตลาดรถไฟนี่แหละครับ คนที่นั่งขายของแสดงเป็นแม่ค้าคือคุณ จันทนาสิริผลนะครับ เดี๋ยวนางเอกของเรื่องครับคุณสุพรรณสารเนื่องภิรมย์จะเข้าไปหา จริงๆฉากแบบนี้ คุยกันนานแต่ว่าผมจะพยายามหามุมที่ ให้เรามีโอกาสมองเห็นสภาพของตลาดรถไฟธนบุรีในอดีตนะครับซึ่งปัจจุบันนี้รื้อทิ้งหมดแล้วนะครับสร้างเป็นอาคารของโรงพยาบาลนะครับ นี่ครับคุณจันทนาสิริผล ด้านหลังสังเกตดูนะครับว่าเวลาถ่ายหนังนี่แม่ค้าด้านในไม่มีเพราะว่าเขาคงเลือกช่วงที่ แม่ค้านั้นหยุดขายเพราะว่าตลาดนี้จะขายเป็นเวลานะครับบางทีก็ กี่โมงถึงกี่โมงเป็นตลาดวายแล้วก็ มาขายอีกช่วงเป็นเวลาที่กำหนดนะครับ คนก็จะไปซื้อตามเวลาที่นั่นแหละครับเห็นไหมครับ ก็ เด็กๆก็ดูเขาถ่ายหนังนะครับ นี่มีฉากทะเลาะกัน <laughs> นี่ครับบทถนัดของคุณจันทนา แล้วก็มี ทะเลาะกันในตลาดแม่ค้าก็ต้องมีตีกันนะครับดูคนยืนมุงดูนะครับจริงๆมุงดูการถ่ายหนัง แต่ว่าทะเลาะกันก็มุงดูจริงๆอย่างนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่าชาวบ้านชอบ ชอบเรื่องของคนอื่นนะครับไม่ชอบเรื่องของตัวเองนี่มุมไกลนะครับ เห็นตะกร้าซึ่งยังทำด้วยไม้ไผ่ปัจจุบันนี้เป็น เป็นพลาสติกกันหมดแล้วนะครับ เอาละครับหมดแค่นี้แหละครับ